ครับ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องทุกท่านครับ ตรงนี้คือทางขึ้นทางลงครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ขึ้นมาทาง นี่ครับ ทางรถราง หรือรถกระเช้า นะครับ รถรางรถกระเช้านะครับ ในนี้มีติดต่อที่พัก สัมมนาด้วยนะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับ หลวงปู่สมชายทิตตวโรนะครับที่ ขึ้นไปไหว้ท่านเมื่อกี้นะครับ นี่ครับอันนี้คือเส้น ทางรถกระเช้าขึ้นลง เดี๋ยวผมจะลงไปทางบันไดนาค นับดูว่ามีกี่ขั้นครับ นับดูว่ามีกี่ขั้น ลุงรอป้าอยู่นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงรอลุงลงไปก่อน หืม ป้าก็เข้าห้องน้ำนะ เริ่มจากขั้นไหนครับ อ้าวลงไปแล้วนะรถลงไปแล้ว กระเช้าลงไปแล้วครับไม่ทันนะ อ่า ครับ ลงไปแล้วครับ อ๋อเริ่มจากนี่ครับ ระฆังครับ เดี๋ยวผมจะนับเก้าครับกี่ขั้นครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่ เก้าแล้วนะครับยี่สิบเก้าแล้วนะครับยี่สิบเก้า สามสิบสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่หนึ่งสี่สอง สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่สิบเก้าแล้วนะครับสี่สิบเก้าครับ ห้าสิบห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ เจ็ด แปดหกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสิบแล้วนะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหนึ่งเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบ แปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบ เก้าสิบแล้วครับ มีเก้าสิบแล้วครับ ยังไม่เท่าไหร่เลยครับเก้าสิบ บันไดนาคครับเก้าสิบนะครับ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยครับตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ร้อยสิบแล้วนะครับร้อยสิบ สิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด เก้ายี่สิบยี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก เจ็ดแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่หนึ่งสี่สองสี่สาม ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าสิบหนึ่ง ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่ นี่น่าจะครึ่งหนึ่งครับ ห้าสิบสี่นะครับครึ่งหนึ่งครับ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดสิบเก้าห้าแปดสิบ แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า หนึ่งร้อยสองร้อยครับ สองร้อยขั้นผ่านไปครับ สองร้อยขั้นผ่านไปแล้วครับ สองร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบหนึ่ง สองสามสี่ห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหนึ่งสามสอง สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่หนึ่งสี่สองสี่สาม สี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกสิบหนึ่งหกสิบสองหกสิบสาม หกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบหนึ่งเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดสิบหนึ่งแปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบหนึ่งเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่ ห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าหนึ่งร้อย หนึ่งสอง สาม สามร้อยสามครับ ถึงตรงนี้ครับ ผมนับได้สามร้อยสาม สามร้อยสามขั้นนะ อันนี้ก็พระคุณเจ้าขึ้นไปแล้ว สามร้อยสามขั้นครับไม่รู้ใครนับได้เท่าไหร่ ถ้าจะขึ้นบันไดก็สามร้อยสามขั้นครับ นี่คือทางขึ้น ลิฟต์ขึ้นไปครับ บันไดขึ้นไปเมื่อกี้ครับ สามร้อยสามขั้นครับ ไม่รู้นับถูกหรือนับผิด ถ้าจะเดินขึ้นก็สามร้อยสามขั้นขึ้นไปแล้วครับผมว่า ไม่ขาดไม่เกินเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นสระ เลี้ยงปลาครับข้างล่างเป็นปลาครับนี่ครับ ปลาตะเพียน นี่ครับ พื้นที่โดยรอบ เขาสุกิมครับอันนี้เป็นพื้นที่โดยรอบ มีเต่ามีปลาครับ โอ้ปลาแรดตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ครับ ทางลง นี่ครับ ทางลง ร้อยสามถึงตั้งแต่จุดนี้ถ้านับจุดนี้ก็เป็น สามร้อยสาม ลงมาครับ นี่ครับ มีคนกำลังลงมา เดี๋ยวเรารอดูคน ทีมงาน ทีมงานของเราครับ มาแล้ว พระเอกของเรามาแล้ว ครับขออนุญาตลงคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม จบทริปจันทบุรีครับทริป วัดเขาสุกิมนะครับเป็นจุด ก่อนกลับบ้านครับขอความเจริญสุข จงเกิดแก่ เอฟ ซี ทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ